สวัสดีครับ ผมนายแสวงดีแท้เป็นประธานชมรมเครือข่ายผู้สูงอายุจังหวัดสุโขทัยวันนี้จะพาทุกท่านชมกิจกรรมในโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสุขภาพและผู้สูงอายุในชุมชนของจังหวัดสุโขทัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ